สวัสดีค่ะ มาต่อกับข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามนะคะ ถ้าสองเท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่งนะคะ มากกว่า ยี่สิบ นะคะ อยู่ไม่ถึงหก จำนวนดังกล่าวนะคะ เป็นจำนวนใดได้บ้างนี่ เขาบอกว่าให้หาจำนวนดังกล่าวนะคะ จำนวนดังกล่าวจำนวนนั้นก็คือต้องเป็นอะไรคะ อ่ะเขาบอกว่าต้องเป็นจำนวนเต็มบวกด้วยเนาะ เราก็ให้เลยค่ะว่าให้ x นะคะ อ่า ให้ x นี่ ให้ x แทนจำนวนเต็มบวก จำนวนหนึ่งนะคะ นี่ให้ x แทนจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่ง ทีนี้เขาบอกว่า อ่า สองเท่าของจำนวนจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่งนะคะ แปลว่าประโยคนี้หมายความว่าอะไรคะ สองเท่าก็คือสองคูณกับจำนวนจำนวนเต็มบวกที่เรากำหนดให้ก็คือ x ก็คือสองคูณกับ x เขียนไว้แบบนี้เลย ทีเนี้ยเขาบอกว่ามีค่ามากกว่า ยี่สิบ มากกว่า ยี่สิบ เท่าไหร่ แล้วก็ไปลบดูเพื่อที่จะดูว่ามากกว่าเท่าไหร่นะคะ นี่ประโยคเด็ดก็คือไม่ถึงนะคะ อยู่คำว่าอยู่ไม่ถึง มันมีความหมายว่าเหมือนน้อยกว่านะคะทุกคนนะคะ ดังนั้นเราใส่สัญลักษณ์น้อยกว่าเลย น้อยกว่าหกนะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่คือเราก็แปลนะคะ แปลประโยคมาเป็น อ่า แปลข้อความนะคะ เป็นประโยคสัญลักษณ์ ดังนั้นก็แก้สมการเลยค่ะ แล้วก็ย้าย ยี่สิบ จากที่มันลบอยู่นะคะ เป็นลัดเลยเนาะ เอามาบวกฝั่งนี้ ยี่สิบ นะคะ เอามาบวกฝั่งนี้ก็เป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบหก ครูต้องการหา x ครูย้ายสองไปเลยค่ะ เครื่องหมายไม่ต้องเปลี่ยน เพราะว่าสองที่ย้ายไปจากคูณไปหาเนี่ย มันเป็นจำนวนเต็มบวก ดังนั้นไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบหก หารสอง แบบนี้ ดังนั้น x ก็จะได้เป็นน้อยกว่า x ก็น้อยกว่าเท่าไหร่คะ หารกันก็ได้เป็น สิบสาม นี่เรียบร้อย แต่ทีนี้นะคะ เราไม่สามารถที่จะตอบว่า x น้อยกว่า สิบสาม แบบนี้ได้ ก็มาพิจารณาอีกว่า เนื่องจากโจทย์เนี่ยกำหนดให้ สอง เท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวนนี้ต้องมากกว่านะ มากกว่า ยี่สิบ เขียนลงไปเลยค่ะนี่ประโยคนี้นะคะ สองเท่าของจำนวนจำนวนเต็มบวกเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ มัน มันก็จะมีความหมายเหมือนกันกับตรงนี้นะคะ สองเท่าของจำนวน สองเท่าของจำนวนเต็มบวกก็คือ สองเอ็กซ์ เนี่ยมากกว่า ยี่สิบ นี่มันมีความหมายอันเดียวกันเลยนะคะ เราก็เอานี่ย้ายสองจากที่คูณอยู่ก็ไปหารนะคะ ไปหารเป็นจำนวนบวกไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะคะ ก็ได้เป็นสิบนะคะ ดังนั้นเรามีอ่าเรามีอ่าสองช่วงก็คือมี x น้อยกว่า สิบสาม นะคะ แล้วก็ ต้องมีเงื่อนไขอีกว่า x อะต้องมากกว่า สิบ ด้วย ทีเนี้ยจาก สอง ช่วงนี้นะคะ จากทั้ง สอง ช่วงเนี้ยก็จะได้นะอ่ะครูขอเขียนเพิ่มให้นะ จาก x น้อยกว่า สิบสาม และก็ x มากกว่า สิบ เนี่ย เราสามารถเขียนนะคะ สามารถเขียนให้เป็นช่วงได้ สามารถเขียนใหม่ได้แบบนี้ ก็คือตัวแปร x เหมือนกัน ซึ่ง x มันน้อยกว่า สิบสาม และ x ต้องมากกว่าเท่าไหร่คะ มากกว่า สิบ แบบนี้ เราสามารถเขียนแบบนี้ได้ ดังนั้นจำนวนเต็มบวกที่อยู่ในช่วงช่วงนี้ก็คือเป็นอะไรคะ ก็มี อ่า มี สิบเอ็ด ใช่ไหม x มากกว่า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็มี สิบสอง แปลว่ามี สอง ตัวนะคะ ก็คือ สิบเอ็ด กับ สิบสอง เราก็ตอบได้เลยค่ะว่าจำนวนเต็มบวกดังกล่าวนะคะ เป็น สิบเอ็ด และ สิบสอง อ่ะ เราก็สามารถตอบได้เลย สิบเอ็ด นะคะ และก็ สิบสอง นี่เรียบร้อยสำหรับข้อที่สามเนาะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่สี่ได้เลยค่ะ